สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสัมมนานะฮะกำลัง ทำเวิร์กช็อปกันนี่เป็นคอร์สสร้างขายหลังแรกรุ่นที่ 13 เป็น Lucky Number นะฮะ ก็ ข้อนี้จะสอนจากประสบการณ์ตรงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้ไปดูตำรับตำราหรือหลักการฝรั่งหรือที่ไหนทั้งนั้นนะฮะเราเอาประสบการณ์ที่ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นหลังแรกจนกระทั่งพวกเราที่มีโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะฮะพวกเราที่ทำ โครงการอาจจะหลายๆโครงการนะครับขึ้นมาก็ เก็บตกประสบการณ์พวกนี้เอามา proof แล้วก็สอนนะครับ ตอนนี้ส่วนหนึ่งของหลักสูตรนี้ก็คือกำลังมีการทำเวิร์กช็อปทำเวิร์กช็อปก็คือว่าเราจะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับเราไปดูนะ แต่ละกลุ่มก็จะมีโปรเจกต์ของเขาเองที่จะเอามาเสนอนะครับ วันนี้เราแบ่งทั้งหมดประมาณ 6 กลุ่มนะฮะนี่ดูความเข้มข้นของความตั้งใจของพวกเราที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการทำโปรเจกต์นะครับให้หาตั้งแต่ทำเลว่าคุณไปได้ที่ดินมาได้ยังไงทำเลคุณมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรคุณจะสู้กับคู่แข่งยังไง product คุณเป็นยังไงราคาคุณเป็นยังไงคุณจะทำการตลาดยังไงนะฮะแล้วก็ทำ feasibility ให้ดูด้วยว่าต้นทุนคุณได้มาเท่าไหร่ทั้งที่ดินทั้งค่าก่อสร้างนะครับทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็น proof อันในที่สุดคุณจะเหลือกำไรเท่าไหร่คุณ happy ไหมนะครับวัตถุประสงค์ทั้งหมดที่ผมสอนพวกเราก็คือต้องการให้พวกเราเข้าใจและทำเป็นในเรื่องของการทำอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วเราเดินดูที่กลุ่มเนาะ ฮะ เฮ้ยไม่ได้ต้องเอาแปลงไหนก็ได้ที่คุณมีนะฮะนี่พี่เลี้ยงใหญ่อีกคนหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยแบ่งปันจากประสบการณ์ทั้งหมดเลยนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ตกลงได้โครงการยัง ได้แล้วใช่ป่ะได้แล้วลุยเลยตามสเปคบนเวทีนะโอเคนะเราดูได้เลยนะครับ ไหนกันนะโอ้กลุ่มนี้ความตั้งใจสูงมาก ดูความตั้งใจของพวกเขา กลุ่มนี้มี ใครบ้าง มีแอร์โฮสเตสด้วยเนาะมีท่านปลัดอำเภอด้วยนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่ม วัยเฉลี่ยค่อนข้างวัยรุ่นนะฮะมีเหน่อแบบ ราชรีด้วยมีราชลีด้วยนะฮะนี่กลุ่มนี้เหน่อนะฮะ เป็นไงบ้างได้ยังกลุ่มนี้ นะ ได้แล้วใช่ป่ะ พี่จริงได้ป่ะ
ไร่หนึ่งที่สัก 15% ที่เหลือแบ่งเป็น5แปลงใช่ไหม
ไม่อาจารย์มันไม่ต้องหา
กลุ่มนี้ก็กำลังขมักเขม้นเข้มข้นอยู่กับเรื่องของการแบ่งแปลงแล้วก็หาต้นทุนที่แท้จริงว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ถูกแบ่งเป็นถนนเป็นส่วนกลางเนี่ยมันจะถูกนำมารวมเป็นต้นทุนของที่ดินที่ให้พวกเราคิดลักษณะนี้นะครับ พี่บอยทั่วไทยกำลังเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มนะครับ
ก็ 440 ตารางวา เราก็จะเหลือ
เอาจริงเอาจังมากเลย ด้วยความเอาจริงเอาจังของพวกเรานะครับ กลุ่มนี้ด้วยนะครับ สรุปให้ฟังว่าที่ผมต้องการที่จะให้พวกเรามีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับอย่างน้อยก็คือว่า ถ้าพวกเราออกไปแล้วทำงานที่มีคุณภาพ ทำบ้านที่มัน เหมาะสมทางด้านราคาแล้วก็เป็นบ้านที่ตอบความต้องการของคนจริงๆเนี่ยคนไทยที่ยังไม่มีบ้านเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วคนไทยเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะได้บ้านที่มีคุณภาพนะครับและพวกเราที่ออกไปผมเน้นเลยว่าเราออกไปเพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไทยนะครับและต่อไปหลังจากที่พวกเราสร้างขายหลังแรกแล้วนะฮะถ้าเรามีโครงการสัก1 2 3 โครงการแล้วก็กำลังมีโปรเจกต์ที่จะทำให้พวกเราเติบโตต่อไปต่อยอดไปสู่จุดสุดยอดนะฮะนั่นก็คือเป็นเรื่องของการเดินทางในลู่ที่มันถูกต้องและเติบโตอย่างยั่งยืนนะก็คือเข้าสู่ข่ายในการจัดสรรแล้วก็ให้เกิดการจัดสรรที่ถูกต้อง ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยนี่คือเป้าหมายอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้ก็แบ่งปันกันสั้นๆได้ดูบรรยากาศกันรอบๆประมาณนี้แล้วก็บ๊ายบายกันนะครับสวัสดีครับ